เดี๋ยวยืนหลังไมค์หลัง
ในในนามตัวแทนของผู้นำฝ่ายค้านนะคะ ก็เดี๋ยวจะรับเรื่องแล้วก็สรุปเรื่องนำเรียนผู้นำฝ่ายค้านให้พิจารณาเรื่องนี้ต่อไปนะคะ ว่าท่านจะมีดำริว่าไงแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขออนุญาตแผนการ
ค่ะ
กล่าวนิดนึงนะฮะ ครับ
เชิญค่ะ
ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับตัวแทนของผู้นำฝ่ายค้านนะครับที่มารับเอกสารจาก องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะครับและมูลนิธินะครับคุ้มครองปกป้องพระพุทธศาสนาและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนจากทั่วประเทศนะครับ ก็ วันนี้นะครับเรามาขอความเป็นธรรมนะครับจากผู้นำฝ่ายค้านนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะว่า มีการยื่นกฎหมายนะครับอิสลามนะครับว่าด้วยครอบครัวมรดกที่ใช้อยู่แล้วในในสี่จังหวัดชายแดนใต้นะฮะแต่กำลังจะใช้ไปทั้งประเทศนะครับซึ่ง ตรงนี้มันจะมีผลกระทบกับคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะครับเพราะว่า คนในเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะมุสลิมอย่างเดียวมันมีคนไทยพุทธคนไทยคริสต์คนไทยซิกนะครับคนไทยจีนหรือคนศาสนาอื่นๆอีกเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศนะครับรวมอยู่ด้วย ซึ่งแน่นอนครับ การที่ ให้มีการใช้ศาลเพิ่มเติมเรื่องของศาลอิสลามเพิ่มไม่ว่าจะเป็นศาลแพ่งอิสลามศาลอุทธรณ์อิสลามศาลฎีกาอิสลามศาลเด็กเยาวชนอิสลามศาลจังหวัดอิสลามนะครับไปทั่วประเทศนะครับมันจะไปทำให้เกิดสูญเสียงบประมาณแผ่นดินผูกพันไปตลอดทุกปีนะครับแล้วยังต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำศาลต่างๆอีกนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่ชาวไทยพุทธเรากลัวมากก็คือผลกระทบกับลูกหลานไทยนะฮะเพราะว่า ด้วยวัฒนธรรมของชาวอิสลามเนี่ยเขาสามารถที่จะ เอ่อเพียงแค่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมีเมนเนี่ยก็ถือว่า บรรลุบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับหรือผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดช่วยตัวเองนะฮะได้ได้เนี่ยก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว ซึ่งต่างกับวัฒนธรรมชาวไทยนะฮะของเราเนี่ยบรรลุนิติภาวะคืออายุยี่สิบปีขึ้นไปนะครับ แล้วถ้าเกิดมีการเอากฎหมายอิสลามมาใช้อยู่ในจังหวัดที่มีคนส่วนใหญ่ของประเทศที่เป็นคนต่างศาสนาอย่างคนไทยพุทธเนี่ยฮะสิ่งที่เราเป็นห่วงมากๆคือลูกหลานชาวไทยพุทธทั้งแผ่นดินนะครับจะถูกเอาเปรียบนะครับถูกคุกคามนะครับเพราะว่า วัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับเรื่องของ มรดกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายต่างๆเพียงแค่ เเคยเป็นชาวพุทธมาเนี่ยแต่ถูกเปลี่ยนอย่างปู่เนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นอิสลามสักคนหนึ่งเนี่ย มรดกต่างๆของปู่เนี่ยถ้าปู่ตายไปเนี่ยก็จะเข้าอิสลามหมดลูกหลานคนไทยพุทธนะครับพ่อแม่พี่น้องของคนไทยพุทธก็จะไม่ได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันมีผลกระทบต่อคนไทยทั้งประเทศจริงๆนะครับจึงจึงต้องให้ทางผู้นำฝ่ายค้านช่วย มาป้องกันหรือว่าแก้ไขเรื่องจุดนี้โดยด่วนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าเอกสารเดี๋ยวผมให้นะครับ
ต่อท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ ถ้าเกิดฮินดูเขาขอออกกฎหมายฮินดูอีกหนึ่งฉบับคริสเตียนออกกฎหมายคริสเตียนอีกหนึ่งฉบับ ประเทศชาติเราจะอยู่ได้อย่างไร One law one country มันเป็นหลักสากล วันนี้ใครรวมกลุ่มได้ก็ออกกฎหมายของตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันจะซ้ำซ้อนกันไปหมด ความเชื่อของอิสลามขัดแย้งกับพุทธขัดแย้งกับนักวิทยาศาสตร์ ความเชื่อของอิสลามขัดแย้งกับคริสเตียน ความเชื่อของอิสลามขัดแย้งกับฮินดู แล้วก็เกิดออกกฎหมายขึ้นมาแบบนี้ชาวฮินดูชาวคริสเตียนก็เดือดร้อน และหลักความเชื่อที่ไปเป็นวิทยาศาสตร์ สากลพิสูจน์ได้แล้วว่าหลักคำสอนหลายคำไม่ใช่วิทยาศาสตร์ แม้แต่โลกแบนกาลิเลโอก็พิสูจน์แล้วว่าโลกกลมนะครับ แม้แต่เด็กบรรลุนิติภาวะเข้าอายุสิบแปดแต่นี่เอาเด็กมีเมนถือว่าบรรลุนิติภาวะ บางกฎหมายบางศาสนาเด็กเก้าขวบก็มีผัวได้ แต่หลักสากลต้องสิบแปดเท่านั้นถึงจะมีบรรลุนิติภาวะสิบห้าปียังเป็นเยาวชนอยู่วันการยอมรับกฎหมายอิสลามคือการยอมรับความไม่เป็นวิทยาศาสตร์เอาเป็นกฎหมาย และความไม่เป็นวิทยาศาสตร์นั้นไม่เป็นไม่เป็นหลักธรรมชาติแล้วเนี่ยจะมาคุ้มครองคนทั้งประเทศให้ความอดทนเป็นธรรมกับคน
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะคะ เมื่อสักครู่เป็น ทางองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะคะ ที่ขอยื่นคัดค้านการให้สิทธิ์ยก ขอยื่นคัดค้านการ ขอ ใช้สิทธิ์และยกเลิกพระราชบัญญัติว่าด้วยกฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานีนราธิวาสและยะลานะคะ
วันนี้ยุคประชาธิปไตยท่านจะใช้กฎหมาย
ซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้ยื่นหนังสือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวจะมากลับมาติดตาม กลับมารายงานให้ทราบนะคะ